อ่าสวัสดีนะทุกคน อืมนี่ใครเนี่ย ใครว่า อ้าวไม่ยอมออกกล้องเลย เว้น เว้นลูก นี่ขอกล้องหน่อยแล้ว แม่นเนี่ย เอาแล้วดูกล้องหน่อยแล้ว เว้น ดู หลบหน้าไม่ยอมให้เห็น นี่ อ่าฮะ
อากี้ไปไหนอะอากี้
นี่คุณนายคุณนาย
คุณนาย อากี้ไปไหนอะ
อืมไม่รู้
เฮ้ยนั่นไงอากี้อยู่ในคอนโด
อ๋อนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นคุณกี้ไอ้นู่น
อืมผมอยู่นี่ครับแม่ อากาศวันนี้หนาวผมก็เลยขอนอนในนี้หน่อย ฮะ
อ่า
อา ออกกล้องไง ก็อยู่กับแมวนะคะเราก็จะมีหลายเสียงหน่อย <laughs> มีเสียงสองเสียงสามเสียงสี่นะ เล่นกับแมวคือถ้าเกิดพูดธรรมดานะเขาจะไม่สนใจเลยต้องพูดแบบเสียงสูงหน่อยอะไรเงี้ยถ้าถึงจะหันมามองอะไรเงี้ย ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะที่เลี้ยงแมวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเลี้ยงแมวกันมาได้ เอ่อแมวอายุประมาณแปดเดือนแล้วนะคะแปดเดือนกว่าเลี้ยงตั้งแต่อายุประมาณสองเดือนนะ อยู่ด้วยกันมานานเหมือนกันนะเนี่ยใช้เวลาแบบ สักพักก็คือเหมือนเพิ่งจะเอามาเลี้ยงเองอะแต่ว่าเอออยู่มานานแล้วเหมือนกัน เซเว่น นี่ละ เอากล้องละ เอากล้องละ หืม ไม่สนใจ ไม่สนใจหอมหน่อยเดียว อันยุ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 น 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 หืม ไหนดูดิ ทักทายพี่ๆคะ
คุณจะทับจอเพื่ออะไร อยากนอน
เออเห็นในจออ่าโอ้ครบเซตเลย
เอาเลย
เปลี่ยนชุดมาให้มันสีเขียวใช่ไหม
นะ
ธีมเขียว
เปลี่ยน ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไป ดูอัปเดตบ้านหน่อยวันนี้ วันนี้ไปดูแล้วกันว่าจะไปทำอะไรที่บ้าน
อยู่บ้านใช่ไหม
อืมที่บ้านนี่แหละ นะเดี๋ยวไปดูกันอ่ะคุณเป็นคนถ่ายละพี่พี่เป็น
อ๋อพี่ต่ายจะเป็น actor พี่ต่ายบอก
ใช่ ไป อ่ะเดี๋ยวเอาโฟร์แมนมาเลยอ่ะ อ่า ไปไปไป คนนี้จะไปด้วยอ่ะ
เออพาเขาไปเดินเล่นสิ เมื่อวานเพิ่งจัดครัวใหม่ ตรงนี้คือโล่งเลย โล่งคือแบบหมายถึงว่ามันเรียบร้อยขึ้น <laughs> จริงๆมันรกมากทุกคน
โอ้
โอ้โหอากาศแบบสุดยอด สิบแปด องศา
เช้านี้ เช้านี้อุณหภูมิประมาณสิบแปดองศานะ
อืม
อืม ก็จะ หนาวๆหน่อย ก็วันนี้เราจะเริ่มทำกำแพงข้างบ้านแล้วนะ
อืม
เอาของอะไรมาลงละ เดี๋ยว ให้ อาพี่มาทำ
อืม ช่างไม่ใช่ไหนไกล เป็น
น้องชายพ่อ
น้องชายพ่อเอง
คน คนกลาง คนกลางเขาเรียกอะไร อาเหรอ ใช่
อืม น่าเรียกอา
ภาษาเหนือเรียกอาว
ดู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 
เพราะว่าน้องหมาเต็มเลย
ใช่
อันนี้เห็นแค่ตัวเดียว นี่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 เห็นฟูตรงนู้นป่ะ เออ ตรงนู้นน่ะ
อืม
จริงๆเนี่ยบ้านเรามีหมาเป็นสิบเลยนะ
ไม่ใช่หมาเราเลย
ไม่ใช่หมาเรา เป็นน้องหมาแถวบ้านอ่ะ คือช่วงนี้เหมือนเขาฤดูผสมพันธุ์มั้ง แล้วทุกคืนนี่โหเสียงดัง แล้วก็เมื่อเช้านี่ ต้นทับทิมนี่เอ็นเลย อันนี้พ่อมาปักให้ใหม่ละ
ล้มไปพ่อปักให้เมื่อกี้
หวังว่าจะไม่ตายนะ
อืม
คิดว่าน่าจะไม่นะ เช้านี้อากาศเย็นหน่อย แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่มีหมอก นี่กี่โมงเนี่ยเราตื่นมาเนี่ย
แปดโมง เราตื่นเจ็ดโมงกว่าละ
อืม
แต่นี้ตื่นเช้านอนเร็วพวกเราอะ
อืม
นะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกัน ตอนสร้างวันนี้จะเริ่มสร้าง
อืม
อืม
ก็ที่เราทำกำแพงเพราะว่าเนี่ยแหละจะได้ตัดปัญหาแบบเวลาเราจะทำสวนทำอะไรอะเดี๋ยวหมามันเดินมาแบบนั่นไง
เดี๋ยวข้างหน้าจะให้เอากวนทำให้บางส่วนด้วย
มาเหยียบมาอะไร เออ
ทำเป็นเสาเป็นอะไรขึ้นมา แต่ว่าเราจะ รั้วข้างหน้าคิดว่าจะปลูกเป็นปลูกต้นไม้ด้วย เป็นรั้วต้นไม้เหมือนที่บ้าน
อืม
บ้านแม่
อืม
นะเห็นไหม
อืม ก็เดี๋ยวเราทำ เราจะทำตรงนี้เนาะปิดหมดเลย
นี่ทำไปถึงข้างหลัง
อืมอืม
โซนนี้เป็นสวนเราก็จะทำเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ข้างๆนี้ก็ก่ออิฐแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ย
เหมือนอย่างเงี้ยแหละ
ข้างเนี้ยเออ ง่ายๆ
ง่าย
แต่อันนี้ก็เตี้ยไปเนี่ย
ๆ ใช่หมายังมีปีนขึ้นมาได้อยู่นะอันเนี้ย
แต่ว่า อันนี้เราทำไม่ได้สูงจากระดับเดิมมาก ถ้าเราทำสูงมากมันก็จะ มันก็จะโดดโดเด่ขึ้นมาใช่ปะ
เสียดายธรรมชาติตรงนี้
เออ
ต้นไม้ เอาเว้น
แล้วเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าตอนทำนี่เป็นยังไงบ้างนะ
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายจนเสร็จเพราะว่าอันนี้เพิ่งเริ่มท
อืม น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่
ำเอ่อเดี๋ยว ทำเริ่มทำถ่ายมาให้ดูแล้วก็เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวเราจะเคลียร์บริเวณที่มันเป็นใกล้ท่อนิดนึงนะ เดี๋ยวไปตัดตรงนู้นนะ ให้เขาเห็นหน่อย ไม่กี่เดือนเนี่ยรกขนาดนี้แล้วที่ดูดิ ตัดออกก่อน ต้นนี้ นี่ของมาลงแล้วนะ อ๋อนี่ปูน มาชุมนุมกันแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ ห้าตัวแล้วนะเห็นปะ ข้างหน้านู่นอีกประมาณสี่ห้าตัวเป็นสิบอ่ะ เนี่ยเขาไม่ได้ทำหมันมันไงเดี๋ยวมันก็ออกลูกอีกเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะเอาทรายลงตรงนี้นะ เดี๋ยวรอพี่เขานี่ นี่เขาขนของมาแล้วนายแบบ อืม เราเริ่มทำนี่แล้วนะเริ่มขุด เริ่มขุดหลุมใส่ละ ขุดหลุมเสาระยะห่างประมาณหลุมหนึ่งประมาณสองเมตร สองเมตรกว่ามั้ง ประมาณ นี้เขาก็จะดึงเขาเรียกว่า ทำมาร์กไว้ก็คือเราจะทำตามแนวเชือกเนี่ย อืม นี่เราก็จะทำถึงตรงนั้นสุด มองไม่เห็นเลย ย้อนแสง ให้ดู นี่ก็ปรับดินบางส่วน นี่ เดี๋ยวมาถ่ายตอนเสร็จให้ดูอีกทีนะ อันนี้ถ่ายตอนเริ่มโอ้โห หินศิลาแลง ก้อนแบบเริ่มเลย ขุดยาก นี่เราก็จะทำถึงตรงนี้ นะช่วง ก็คือ ส่วนข้างหลังนี้ก็เดี๋ยวจะทำเป็นรั้วอีกแบบหนึ่งไม่ไม่ใช่รั้วแบบนี้อันนี้เป็นรั้ว รั้วปูนขึ้นมา รั้วเหมือนตรงนู้น แต่ว่าอันนี้เดี๋ยว หลังนี่อยากจะทำเป็นรั้วแบบ รั้วโล่งๆ อืม ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง ตอนนี้ก็ลงทุนค่าอุปกรณ์ไปประมาณ หกพัน กว่าบาทละ หกพันเก้าร้อย เกือบ เจ็ดพัน ก็โอเค ก็เวลานี้ช่างก็เขาเลิกงานแล้วประมาณห้าโมงนะทำงาน แปดโมงถึงห้าโมง ช่างก็เป็นญาตินี่แหละมาดูแล้วกันเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่าพอเสร็จแล้วเป็นไง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดตเรื่องการทำโรงทำรั้วอะไรเงี้ย ให้ดู ก็เดี๋ยวข้างหน้าเออข้างหน้ามีเดี๋ยวมีทำรั้วหน้าบ้านด้วยส่วนตัวประตูพี่จะทำเองนะแต่ว่ารั้วเดี๋ยวให้ ให้อาอาเขาทำ
ยืนพูดคนเดียวอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนคุณนะ เอาละเดี๋ยวไปละ นะ
อ้าว
ไปละ
อะไรเลอะปากเนี่ยโหทานข้าวไม่ดูอะไรเลย
เออ วันวันนี้ก็อากาศเย็นๆนี่เห็นป่ะหมอกหมอกเริ่มมาไม่รู้หมอกหรือควันนะ
แค่เนี้ย อืม
เนี่ยเห็นป่ะตรงนู้นอะ
หมอกหรือควัน
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
อ่ะ
ไม่แน่ใจเป็นหมอกหรือเปล่า
ละวันนี้ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ไป
ก่อนเดี๋ยว